โหมโรงสักหน่อยครับขู่ก่อนได้เปรียบฟานไดจ์เตือนเชลซีถ้ามาประมาทน้ำตาตกแน่นะครับ ล่าสุดเวอร์จิล ฟานไดจ์กัปตันทีมลิเวอร์พูลออกโรงเตือนเชลซีอย่าได้คิดประมาทนะครับว่าทีมเนี่ยมีนักเตะบาดเจ็บหลายคนพร้อมกระตุ้นนักเตะที่ลงสนามให้โชว์ศักยภาพออกมาในเกมนัดชิงชนะเลิศถ้วยคาราบาวครับวันพรุ่งนี้ครับวันอาทิตย์ ลิเวอร์พูลเผชิญหน้ากับอาการบาดเจ็บของนักเตะในทีมหลายคนครับทั้งอลิสัน เบรเกอร์ เดียโก้ โจตา เทรนต์ อาร์โน แล้วก็เคอร์ติส โจนนะครับที่เจ็บส่วนโมซาลาห์ ดาวิด นูนเยส แล้วก็โดมินิก สบอสไลต้องเช็คความพร้อมอีกทีแต่ทางฟานไดจ์เตือนเชลซีถ้าคิดประมาทก็ลองดูนะครับทางด้านของฟานไดจ์พูดประมาณว่า ผมคิดว่านักเตะที่ลงเล่นจะต้องก้าวขึ้นมาและแสดงให้เห็นว่าพวกเขาคิดผิด ผมคิดว่านี่เป็นวิธีเดียวที่เราจะทำได้ ถ้าพวกเขาประมาทนั่นก็เป็นปัญหาของพวกเขาแล้วผมคิดว่าเรามีศักยภาพมากพอที่จะอ่านใจคู่แข่งได้นักเตะที่ลงสนามจะแสดงให้เห็น ปัจจัยแห่งความกลัวเราไม่มีอิทธิพลต่อสิ่งนั้นทุกคนต้องก้าวขึ้นมาทุกคนที่ลงเล่นต้องโชว์ผลงานเพื่อคว้าผลการแข่งขันนักเตะอายุน้อยก็เหมือนกันทุกคนต้องรับผิดชอบพวกเขาต้องสนุกไปกับมันผมคิดว่าทุกคนต้องการโอกาสและแสดงผลงานพวกเขาต้องมีความมั่นใจ ผมไม่กังวลกับเรื่องนั้นพวกเขาแค่ต้องออกไปและแสดงศักยภาพออกมาและถ้าคุณเล่นให้ลิเวอร์พูลแสดงว่าคุณเป็นผู้เล่นที่ดีดังนั้นลงสนามแล้วก็ทำให้ทุกคนภูมิใจซะอันนี้คือสิ่งที่เวอร์จิล ฟานไดจ์ได้ให้สัมภาษณ์กระตุ้นครับนักเตะที่ลงสนามต้องโชว์ศักยภาพเท่านั้นถึงจะเป็นผู้อยู่รอดนะครับส่วนทางคู่แข่งอย่างเชลซีถ้าคุณประมาทพวกเรา บอกเลยว่าพวกคุณคิดผิดอะไรทำนองนั้นอันนี้คือสิ่งที่เวอร์จิล ฟานไดจ์ออกมาโหมโรงก่อนที่เชลซีกับลิเวอร์พูลจะชิงดำกันนะครับ ชิงชนะเลิศคาราบาวครับวันพรุ่งนี้ครับรู้แน่ว่าใครจะเป็นหมูใครจะเป็นเสือนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่เวอร์จิล ฟานไดจ์ออกมาพูด ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม